สวัสดีค่ะ โครงงานของเรานะคะ มีชื่อว่าการพัฒนาเครื่องตรวจวัดปริมาณโปรตีนในน้ำยางธรรมชาติด้วยวิธีวัดค่าความเข้มของการกระเจิงแสงในระบบสี RGB โดยใช้ Arduino ค่ะ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทยค่ะ น้ำยางพาราสามารถนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่าง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอาการแพ้โปรตีนในน้ำยางธรรมชาติ คณะผู้จัดทำนะคะ จึงมีแนวคิดในการสร้างเครื่องสเปกโตร RGB มิเตอร์ขึ้นมาค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ 1 เพื่อออกแบบเครื่องตรวจวัดปริมาณโปรตีนในน้ำยางธรรมชาติ 2 เพื่อสร้างเครื่องตรวจวัดปริมาณโปรตีนในน้ำยางธรรมชาติ 3 เพื่อตรวจวัดหาปริมาณโปรตีนในน้ำยางธรรมชาติ 4 เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพการหาปริมาณโปรตีนในน้ำยางธรรมชาติ นี่คือขั้นตอนการออกแบบและการสร้างเครื่องสเปกโตร RGB มิเตอร์นะคะ ก็คือเราจะร่างในกระดาษก่อน จากนั้นเราจะนำไปวาดในโปรแกรมที่มีชื่อว่า Google SketchUp ค่ะ จากนั้นเราจะได้เครื่องตรวจวัดของเราขึ้นมาค่ะ
วิธีการทดลองนะคะ 1 เราจะศึกษาหาตำแหน่งองศาของแหล่งกำเนิดแสงก่อนค่ะ 2 เราจะศึกษาระยะทางจากแหล่งกำเนิดแสงถึงตัวอย่างสารนะคะ ต่อไปเราจะศึกษาระยะทางจากตัวอย่างสารถึงตัววัดค่าความเข้มของการกระเจิงแสงในระบบสี RGB ค่ะ ต่อไปเราจะศึกษาอัตราเร็วในการปั่นเหวี่ยงสารละลายอัลบูมินในตัวอย่างคอลลอยด์ค่ะ ต่อไปเราจะศึกษาหาระยะเวลาในการปั่นเหวี่ยงสารละลายอัลบูมินในตัวอย่างคอลลอยด์ค่ะ ต่อไปเราจะศึกษาหาช่วงความเข้มข้นสารละลายอัลบูมินที่เหมาะสมในการหาช่วงกราฟมาตรฐานสารละลายอัลบูมินในตัวอย่างคอลลอยด์ค่ะ
นี่คือผลการทดลองที่ได้นะคะ นี่คือผลการวิเคราะห์ที่ได้ค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ ศึกษาตำแหน่งองศาของแหล่งกำเนิดแสงที่เหมาะสมนะคะ คือ 180 องศาจากตัววัดค่าความเข้มของการกระเจิงแสงในระบบสี RGB ค่ะ ศึกษาระยะทางจากตำแหน่งแหล่งกำเนิดแสงถึงตัวอย่างสารที่เหมาะสมนะคะ คือ 4 เซนติเมตร ศึกษาระยะทางจากตำแหน่งตัวอย่างสารถึงตัววัดค่าความเข้มของการกระเจิงแสงในระบบสี RGB นะคะ ที่เหมาะสมคือ 2 เซนติเมตร เพื่อสร้างเครื่องสเปกโตร RGB มิเตอร์ขึ้นมาค่ะ ศึกษาอัตราเร็วในการปั่นเหวี่ยงสารละลายอัลบูมินในตัวอย่างเพื่อไล่แอมโมเนียที่เหมาะสมนะคะ ก็คือ 4,000 รอบต่อนาที ศึกษาระยะเวลาในการปั่นเหวี่ยงสารละลายอัลบูมินในตัวอย่างคอลลอยด์ที่เหมาะสมนะคะ คือ 20 นาที การศึกษาความสัมพันธ์ค่าความเข้มของสารละลายอัลบูมินกับค่าความเข้มของการกระเจิงแสงในระบบสี RGB ที่พบว่าความสัมพันธ์ได้เป็นสมการเส้นตรงดิ่งลงนะคะ ให้ค่าความเป็นเส้นตรง R square มากกว่า 0.9 ช่วงความเข้มข้นของอัลบูมินก็คือในช่วง 100-500 ppm ค่ะ ความเข้มข้นของโปรตีนในน้ำยางข้นชนิดแอมโมเนียสูงที่เราหาได้นะคะ เท่ากับ 0.3% weight by volume เปอร์เซ็นต์ความคลาดเคลื่อนนะคะ เท่ากับ 93.18% เมื่อเปรียบเทียบกับวิธีการวิเคราะห์หาปริมาณโปรตีนด้วยวิธีเจลดาน ที่พบว่าปริมาณโปรตีนที่ได้เท่ากับ 4.4% weight by volume ค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1 ได้เครื่องสเปกโตร RGB meter 2 ทราบปริมาณโปรตีน 3 ผู้ที่แพ้นะคะ สามารถหลีกเลี่ยงการใช้งานผลิตภัณฑ์จากน้ำยางธรรมชาติได้ 4 นะคะ สามารถใช้งานในอุตสาหกรรมการผลิตต่างๆ ได้ค่ะ 5 นะคะ สามารถใช้หาปริมาณเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นเชิงเคมีของสารอื่น ๆ ได้ค่ะ 6 นะคะ เป็นหลักประกันคุณภาพที่ได้มาตรฐานของผลิตภัณฑ์จากน้ำยางพาราค่ะ นี่คืออ้างอิงนะคะ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณค่ะ